ค่ะก็เป็นประเด็นใหญ่ที่เราจะมาขยี้นะคุณแนทใช้คำนี้นะ
ค่ะ
เราจะมาขยี้ประเด็น่เรื่องของสถานการณ์โควิดในเรือนจำนะคะ
ใช
ก็หลังจากที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าโอ้แกนนำคณะราษฎร
ค่ะ
แล้วก็คนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองที่ว่าถูกจำคุกในเรือนจำเนี่ยหลายคนติดโควิดไล่มาตั้งแต่คุณชูเกียรติเนี่ยคุณจัสตินเนี่ยนะจนกระทั่งล่าสุดคือคุณไม้ระยองเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยมีผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยติดโควิดกันมากน้อยแค่ไหนอันนี้อันนี้เอาแค่สองที่ก่อนนะทัณฑสถานหญิงกลางกับเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งเป็นสถานที่คุมขังแกนนำคณะราษฎรในช่วงที่ผ่านมามีตัวเลขมาให้ว่าทัณฑสถานหญิงกลางเนี่ย พบเนี่ยนะคะว่ามีนักโทษทั้งหมดเนี่ยโอ้โหคือเยอะเลยอ่ะประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่ารายแล้วก็พบการติดเชื้อมีตัวเลขล่าสุดเนี่ยที่ออกมาคือ หนึ่งพันสี่สิบ รายคิดเป็นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต้นตอการระบาดในทัณฑสถานหญิงกลางคุณแนทก็คือผู้ต้องขังหญิงรายหนึ่งเนี่ยถูกเบิกตัวออกไปนอกเรือนจำนะคะแล้วก็กลับมาในเรือนจำแล้วปรากฏว่าเอาเชื้อกลับเข้ามากระจายติดระบาดกันในทัณฑสถานหญิงกลางส่วนอีกที่หนึ่งก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีนักโทษชายเนี่ยอัปเดตเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
สามพันสองร้อยสามสิบแปด รายแล้วก็พบผู้ติดเชื้อโควิดตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รายคิดสัดส่วนเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าห่วงนะคุณแนทครึ่งหนึ่งของผู้ต้องขังอ่ะติดเชื้อโควิดส่วนต้นตอการระบาดสำหรับเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็คือเกิดจากนักโทษที่เป็นผู้ช่วยผู้คุมติดเชื้อจากแดนกักโรคนะแล้วก็เอาเชื้อเข้ามาติดเพื่อนผู้ต้องขังนะคะอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องตามกันต่อว่ายังไงซึ่งก่อนหน้านี้ทางกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าที่ผ่านมาเขาก็มีมาตรการในการคุมเข้มแล้วก็มีมาตรการเชิงรุกในการแยกขังผู้ต้องหาใครที่เข้ามาใหม่จะต้องแยกกักอย่างน้อย
อ้อใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ยี่สิบเอ็ด วันต้องตรวจหาเชื้อโควิดสองครั้งใช่ไหมแล้วเอ่อเรื่องของการคุมแบบ
ค่ะ ค่ะ
Bubble and Seal เขาก็พยายามทำอยู่เนี่ยอันนี้คือมาตรการที่ออกมาเนี่ยนะคะแต่ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันทั้งประเด็นที่ว่าณตอนนี้เรือนจำทั่วประเทศเนี่ยสรุปแล้วมีผู้ติดเชื้อโควิดมากน้อยแค่ไหนแล้วทำไมทางกระทรวงยุติธรรมหรือว่ากรมราชทัณฑ์เขาถึงไม่ส่งตัวเลขให้สบคเห็นว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
อืม อืม
วันนี้ก็เพิ่งแถลงนะคุณแนทแถลงว่าที่ผ่านมาเขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อลดความแออัดใช่ไหมแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมีการปกปิดข้อมูลอ่าคือที่ผ่านมาเขาพยายามสืบหาเชิงรุกว่าโอเคใครที่เข้ามาใหม่หรือถ้าหากว่ามีการแพร่ระบาดเนี่ยต้องไปหาว่าใครเป็นคนเอาเชื้อมาแพร่หรือว่าติดเชื้อคนแรกที่ผ่านมาก็ดำเนินการเชิงรุกมาโดยตลอดนะคะทีนี้มันมีตัวเลขที่น่าสนใจด้วยนะคุณแนทเรื่องของตัวเลขผู้ต้องขังในเรือนจำอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแห่งใช่ไหมมีผู้ต้องขังเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยอะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขามีความจุคือถือว่าหนาแน่นมากเลยใช่ไหมคุณแนท
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ คือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ใช่หนาแน่นมากๆค่ะ
แล้วตอนนี้ ประเทศไทยเนี่ยเห็นว่าติดอันดับโลกว่ามีผู้ต้องขังหนาแน่นที่สุดอันดับ หก ของโลก อันดับ สาม ของเอเชีย อันดับ หนึ่ง ของอาเซียน คือ
โห
อยู่กันแบบหนาแน่นเกินความจุที่เขารับได้อะคุณแนท
ค่ะ อ่าซึ่งเรื่องนี้นะ
อืม
คุณปรินซ์ คุณผู้ชม คุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เปิดเผยแล้วค่ะว่าขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้หย่อนยานในการดูแลด้วย
อืม
ท่านชี้แจงเรื่องนี้นะ เรื่องความแออัด ก็คือเป็นความพยายามในการแก้ปัญหาแหละ แต่เดิมนะ
ค่ะ
ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาลดจำนวนคนในเรือนจำลงนะ จาก สามจุดแสนคนเนี่ย
อืม
จากสามจุดเก้า
ค่ะ
แสนคนน่ะนะคะ ก็คือ สาม
ค่ะ
แสนเก้าหมื่นคนเนี่ย
สามแสนหนึ่งหมื่น
ลด
อา
สามแสนเก้าหมื่น คน ลดความแออัดเหลือ
ค่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่น คนนะคะ
อืม
แต่มันก็ยังเป็นแค่หลักหมื่นอยู่อะ มันก็ยังคงเยอะอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยผู้ต้องขังเนี่ยมี
ค่ะ
มีพื้นที่ไม่ถึง หนึ่ง ตารางเมตรต่อคนนะ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยก็สามารถที่จะขยายพื้นที่ความแออัดให้มีพื้นที่
โอ้โฮ
หนึ่งจุดสอง ตารางเมตรได้แล้ว แล้วก็เป็นความพยายามในการลดความแออัดให้ได้มากที่สุด
อืม
แต่ว่าทำได้เท่านี้จริงๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการขอพระราชทานอภัยโทษ แล้วก็ติดกำไล อี เอ็ม ห้าหมื่นคน
อืม
แล้วก็มีการแก้ไขกฎหมายยาเสพติดเพื่อลดนักโทษด้วย แต่ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า เนี่ย ท่านรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า สสก็เข้าร่วมประชุมไม่ได้ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะแก้ไขกฎหมายในส่วนนี้ได้
อืม
เลยทำให้การแก้ไขเนี่ยได้ล่าช้าออกไปนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยเรามีประเด็นว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ที่ผ่านมาเนี่ยทำไมไม่มีการรายงานตัวเลขเลย
เออ
คุณสมศักดิ์ก็บอกว่าไม่เคยมีการปกปิดข้อมูลนะ เพราะว่าทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าต้นเหตุการณ์แพร่ระบาดเนี่ยมาจากที่ไหน เพื่อสืบค้นเชิงรุก
อืม
เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยก็ต้องดำเนินการอยู่แล้ว และหลังจากนี้ก็เชื่อนะคะว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกติ
อื้อฮือ
เพราะว่าอยู่ในระยะฟักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน ขอให้ญาติเนี่ยไม่ต้องกังวลใจ
ค่ะ
เพราะว่าดูแลสถานการณ์ได้ อ่ะที่เราถ้าเราวิเคราะห์กันนะเรื่องนี้นะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราไม่ทราบเลยว่าคุณรุ้งปนัสยาติดโควิด หรือแกนนำคณะราษฎรติดโควิดเนี่ยจะมีตัวเลขพวกนี้เนี่ยออกมาวันไหน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
นั่นน่ะสิ
อ่า หลัง แล้ววันนี้นะพุ่งถึง สองพันแปดร้อย คนนะ หลังจากนี้จะพุ่งขนาดไหนอีก
ค่ะ
อันนี้น่าจับตา เพราะว่าอยู่กันข้างใน อยู่กันแออัดมาก อ่ะดูจากตัวเลข หนึ่งจุดสอง
เนี่ย
ตารางเมตร เล็กมากเลยนะคะ
แล้วเนี่ย อันนี้กราฟิกที่ขึ้นมานะคุณแนท
อืม
คือความจุที่รับผู้ที่รับผู้ต้องขังเอาจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งเนี่ย รับผู้ต้องขังได้ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน กว่าคน แต่ตอนนี้มีผู้ต้องขังเกินกว่านั้นค่ะ เกินกว่านั้นอีกก็คืออยู่ที่ สามแส นหนึ่งหมื่นแปดร้อยสามสิบ คน คือเกินจากความจุปกติไปตั้ง ห้าหมื่นหกพัน คนน่ะ แสดงว่าจะเว้นระยะกันในเรือนจำมันก็ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
คือมันต้องอยู่กันอย่างแออัดน่ะคุณแนท เออ แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าอย่างรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์
อื ม
นายแพทย์วีรกิจหานปริพันธ์เนี่ย วันนี้ก็ได้มาแถลงพร้อมกับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์
ค่ะ
ก็บอกว่ามีการตรวจเชิงรุกมาโดยตลอด แล้วผลตัวเลขการตรวจนั้นทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยจะส่งผลเข้าไปในฐานข้อมูลกลาง เพื่อรายงานให้กับสบครับทราบ แต่ที่ผ่านมาอยู่ระหว่างการรอรวบรวมผลให้ชัดเจน จึงยังไม่ได้ไปรายงานต่อสบค ก็เลยทำให้ไม่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดจากในเรือนจำออกมาจากสบค
อืม
อืม เนี่ย ที่เขาออกมาชี้แจงว่าทำไม
ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีตัวเลขจากในเรือนจำเนี่ยนะคะ เออ